สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ROD Story ครับและตอนนี้อยู่กับช่วงแกะรอยล้อรู้ก่อนประกันรู้ทันคู่กรณีเป็นช่วงที่จะมาบอกเพื่อนๆพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อกฎหมายบนท้องถนนเรื่องราวต่างๆบนท้องถนนครับและวันนี้อยู่กับพี่ตุ่นครับสวัสดีครับพี่ตุ่นครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตุ่นเป็นทนายจาก Johnson International Law Firm นะครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่ตุ่นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วครับพี่ตุ่นกระแสดีมากๆครับเกี่ยวกับข้อคำถามต่างๆมากมายในเรื่องของกฎหมายครับ
ครับ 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 ครับ
วันนี้มีมาอีกแล้วครับพี่ตุ่นครับที่เราต้องรบกวนพี่ตุ่นไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆทางบ้าน
ครับ ได้
นะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่หากมีการวางเก้าอี้นะครับหรือว่ากั้นที่จอดรถไว้เพื่อรอใครมาจอดเนี่ย
ครับ
จะมีความผิดทางกฎหมายไหมครับ
ครับก่อนอื่นต้องความเข้าใจในกี่คนของการนำเก้าอี้นะครับหรือสิ่งกีดขวางเนี่ยไปจอดไป
ครับผม
ตั้งไว้เพื่อเป็นที่จอดรถนะครับ
ครับผม
ปกตินะทางถนนเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางสาธารณะร่วมกันนะครับซึ่งบุคคลทั่วไปเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกั้นนะครับหรือไปจองที่ไว้เป็นที่จอดรถอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าไป กระทำการดังกล่าวเนี่ยทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ
อ่า อ๋อมีความผิด
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งมีความผิด ตามมาตรา 19 48 และ 57ตามพรบที่บอกไว้นะครับ
ครับผม ครับผม
มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ
10,000 บาทเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับเพื่อนๆมีความผิดนะครับตามกฎหมายนะครับพี่ตุล
ใช่ครับ
ปรับถึง 10,000 บาท
ใช่ครับ
เลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็เพราะฉะนั้นหน้าบ้านใครก็พยายามนะครับอย่าเอาอะไรไปขวางไปกั้นไว้นะครับเผื่อใครเข้ามานะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นในซองที่กลับรถในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับพี่ตุล
ครับ
ถ้าเกิดเป็นบ้านอยู่ข้างๆเนี่ยเอาอะไรไปขวางไปกั้นได้ไหมก็เหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกีดขวางทางจราจรเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งนอกจากจะมีความผิดตามพรบที่บอกไว้แล้วเนี่ย
ครับ
บางครั้งอาจจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยมาตรา385
โอ้โห สองต่อ
โทษ ใช่ครับโทษปรับก็ไม่เกิน5,000 บาทครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ได้ครับตรงนี้ก็พยายามนะครับที่กลับรถหรือว่าหน้าบ้านเนี่ยอย่าเอาอะไรไปขวางไปกั้นนะครับใครจอดก็ให้เขาจอดสักแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็ไปเนาะนะครับข้อต่อไปครับพี่ตุ่นครับถ้าหากเราจอดรถไว้เนี่ยแล้วโดนเฉี่ยวโดนชนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ควรจะทำยังไงดีครับแล้วจะต้องมีใครมารับผิดชอบไหมครับ
ครับ ครับคือกรณีของการชนแล้วหนีนะครับพูดง่ายๆก็คือก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผู้ที่ถูกชนเนี่ยนะครับรถของตัวเองที่ถูกชนเนี่ยเราควรแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปไว้นะครับ ดูจากกล้องหน้ารถนะครับหรือกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
ครับผม ครับ
เพื่อที่จะแจ้ง กับพนักงานตำรวจนะครับแล้วก็สามารถนำไปเคลมประกันได้ด้วยนะครับเพราะ
ครับผม อ๋อเคลมประกันได้เลย
ใช่ครับเพราะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยปกติก็จะรับผิดชอบจ่ายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ประกัน ในส่วนของ ชั้น2หรือ
ครับผม
ประกันชั้น3อาจจะไม่สามารถเคลมได้นอกจากจะอาจจะเป็น2บวก3บวกเนี่ยก็มีโอกาสที่ประกันจะจ่ายให้กันได้ครับเมื่อมีการแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันไปแล้วแจ้งประกันแล้วทางประกันเองก็จะตามหาผู้ที่ชนและหนีเพื่อมารับผิดชอบต่อไปนะไปไล่เบี้ยอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ ครับผม
ครับผม
ก็คือถ้าเพื่อนๆทำประกันชั้นหนึ่งไว้ก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งเขารับผิดชอบทั้งหมดนะครับแล้วกล้องบันทึกหน้ารถสมัยนี้นะพี่ตุลนะเขาถ้าเกิดโดนชนเนี่ยบางทีเขาบันทึกให้เองเลยโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปตามหาเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่
นะครับผมข้อต่อไปเลยครับพี่ในกรณีที่โดนชนแล้วหนีเนี่ยโทษเนี่ยจะหนักกว่าธรรมดาไหมครับกว่าชนธรรมดาแล้วเราอยู่ซึ่งหน้าไหมครับ
ครับ อืม ครับโทษน่ะหนักกว่าแน่นอนครับเพราะว่าทางกฎหมายเองก็มีบัญญัติไว้ตามพรบจราจรทางบกนะครับ
หนักกว่า ครับผม
มาตรา 78 เนี่ยกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าผู้ที่ชนแล้วหนีเนี่ยให้ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะครับเมื่อชนแล้วหนีเนี่ยถ้าเกิดว่าตำรวจเขายึดรถไว้ได้นะครับ
ครับผม ครับ
ตัวผู้ขับอาจจะหนีไปนะครับตำรวจมีสิทธิ์ที่จะยึดรถได้แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ยต้องมามอบตัวหรือมารายงานตัวตำรวจเนี่ยภายใน6เดือน
อืม ครับผมครับ
นะครับถ้าไม่มารายงานตัวภายใน6เดือนเนี่ยตำรวจมีสิทธิ์ที่จะเจ้าพนักงานตำรวจมีสิทธิ์ที่จะยึดรถเนี่ย นำให้ตกเป็นของรัฐเลย
อ่าครับ
ใช่ครับเพราะเป็นข้อเสีย แล้วทางกฎหมายอย่างที่บอกว่าเมื่อกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยนะก็มีโทษด้วยนะครับมีตั้งแต่โทษปรับและโทษจำคุกนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทั้งสองอย่างเลยก็เป็นการเพิ่มโทษให้กับผู้ที่ชนแล้วหนี
อืมแต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการชนกันขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
มันจะสามารถเคลียร์ได้ง่ายกว่า
ใช่ครับเพราะตามกฎหมายตามหลักเลยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับมาตรา
ใช่ไหมครับ
78 ที่ผมบอกไว้ว่า
ครับผม
ผู้ที่ชนเนี่ยนะครับต้องให้การช่วยเหลือนะครับผู้ที่เกิดอุบัติเหตุคือต้องช่วยเหลือแล้วก็ต้องแจ้งกับเจ้าพนักงานตำรวจภายในท้องที่โดยทันที
ครับ ครับผม
นะครับรวมทั้งต้องแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลนะครับเลขทะเบียนให้กับผู้ที่เสียหายเนี่ยทราบด้วย
อ่าฮะ ครับ
นะครับถ้าไม่แจ้งก็อย่างที่ผมบอกว่ามีความผิดในฐานที่กฎหมายสันนิษฐานไว้นะครับ
โอ้หนักเลยนะครับถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆก็อยู่กับที่นะครับแสดงความรับผิดชอบสักนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วเราจะไปสามารถไปคุยได้ง่ายกว่าเพราะบางทีมันก็เป็นอุบัติเหตุจริงๆใช่ไหมครับนะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะการที่เราเนี่ยไม่หนีเนี่ยจะเป็นผลดีในรูปของคดีด้วยนะครับศาลท่านก็จะเมตตาว่าเราสามารถอยู่ในที่เกิดเหตุไม่หลบหนีไปไหนมีการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นการพิจารณาเพื่อลดโทษได้
ครับ อ่า ครับครับ ครับ
เยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมันอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยมันอุบัติเหตุไม่มีใครสามารถกำหนดได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับโทรหาตำรวจก็ได้โทรหารถพยาบาลก็ได้ถ้าเกิด
ครับ ใช่ ครับ
คนที่เรา ไปชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
นะครับข้อต่อไปครับพี่ตุลครับมันเป็นปัญหาที่มีมานานมากๆและ
ครับ
ถ้าเกิดสุนัขวิ่งตัดหน้ารถแล้วเนี่ยเราประสบอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
เราอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือว่ารถที่เราขับไปอาจจะพลิกคว่ำนะครับตรงนี้เนี่ย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับแล้วก็ทั้งในกรณีที่สุนัขมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของครับพี่
ครับ ครับ ครับก่อนอื่นต้องแยกในกรณีของสุนัขที่มีเจ้าของก่อนนะครับ
ครับผม
สุนัขที่มีเจ้าของเนี่ยผู้ที่ ดูแลสุนัขนะครับรับเลี้ยงสุนัขไว้เนี่ยต้องมีหน้าที่ในการ
ครับ
ดูแลสุนัขนะครับไม่ปล่อยปละละเลย
ครับผม
ให้สุนัขเนี่ยออกไปสร้างวิ่งบนถนนหรือสร้างความ เสียหายให้กับบุคคลอื่นนะครับ
ครับ ครับ
กรณีถ้าเกิดว่ารถชนสุนัขแล้วเนี่ยรถพลิกคว่ำขึ้นมาเนี่ยตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 433เนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนว่า
ครับผม
ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือรับดูแลสุนัขเนี่ยก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ครับ อืมครับพี่
นะครับ นอกจากนี้ในกรณีของทางโทษทางอาญาเนี่ยถ้าเกิดเป็นการประมาทนะครับก็จะมีโทษในฐานะที่ทำให้ประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ครับ อืม
หรือถ้าไม่ถึงตายเนี่ยก็ต้องรับโทษทางอาญาอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ครับผมครับ ครับผม นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครมีเลี้ยงสุนัขไว้นะครับ
ครับ ครับ
ก็พยายามดูแลนะครับดูแลเขานิดนึงนะครับให้เขาอยู่ในเขตบ้านอะไรของเราก็ว่าไปหรือถ้าปล่อยก็
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ออกมาดูนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดสุนัขที่คุณเลี้ยงเนี่ยออกไปทำให้คนอื่นเขาได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีความผิดนะครับเจ้าของมีความผิดและในกรณีที่ไม่มีเจ้าของนะครับพี่
ครับ ครับ ถ้ากรณีที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยส่วนใหญ่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะทำเรื่องของเคลมประกันโดยเฉพาะประกันชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยเราไม่สามารถไปเรียกร้องจากใครได้นะครับนอกจากการเรียกร้องให้ประกันเนี่ยรับผิดชอบแทนนะครับ
ครับผมครับ อ่าครับผม นะครับก็ชัดเจนนะครับถ้าเกิดเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยก็ ทำเรื่อง
ใช่ครับ
กับประกันเอานะครับทำเรื่องกับประกันเอาแล้วในกรณีที่มีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของไม่รับนะครับ
ใช่ครับ กรณีที่มีเจ้าของไม่รับเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยก่อนอื่นไปแจ้งความนะครับส่วนใหญ่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับแล้วก็หาพยานหลักฐาน
เออ อ่าอ่าอ่า ครับผม อ่า
นะครับว่าสุนัขเนี้เป็นของเจ้าของบ้านไหนหลังไหน
อ่า
นะครับ ครับแล้วก็ให้ตำรวจทำเรื่องเพื่อสอบสวนในตามลำดับขั้นตอนนั้นไปครับ
เข้าใจครับ ครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสุนัขแล้วคุณไม่รับเนี่ยตำรวจถึงหน้าบ้านแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณพี่ตุ่นมากๆนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับพี่ตุ่นครับ
ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับคาดว่าหลายๆท่านนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะเคลียร์นะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆในวันนี้นะครับที่เราได้พูดคุยกับพี่ตุ่นไปนะครับก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับหรือว่าทางเพจ
ครับ
Facebook ของ ROD Story ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นข้อกฎหมายในเรื่องอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ที่ Johnson International Law Firm
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยครับ